ฝันเห็นทุเรียน ฝันเห็นทุเรียนทำนายว่า หากท่านใดที่กำลังประสบเคราะห์กรรมอยู่ในขณะนี้ คุณจะหมดเคราะห์กรรม หากคุณมีปัญหาด้านสุขภาพอยู่ คุณก็จะหายดี และคุณอาจจะได้เจอหมอที่ดี เจอยาที่ดี ทำให้อาการทุเลาลงในเร็ววัน ในส่วนของเรื่องคดีความ หากท่านใดมีคดีความที่กำลังฟ้องร้องอยู่ในขณะนี้ คุณมีโอกาสที่จะชนะคดีได้ค่ะ หากท่านมีศัตรูหรือคู่แข่ง ช่วงนี้มีแนวโน้มที่จะชนะศัตรูหรือคู่แข่งของท่านได้ หากท่านไม่ประมาท ในส่วนของโชคลาภ ช่วงนี้คุณอาจจะได้รับโชคลาภมาแบบไม่คาดฝัน สิ่งที่ต้องระวังในช่วงนี้คือสุขภาพของคนในบ้าน โปรดหมั่นดูแล เอาใจใส่สุขภาพของคนในบ้านของคุณให้ดี และอีกสิ่งที่ต้องระวังคือการมีปากมีเสียงกับผู้ใหญ่ภายในบ้าน ช่วงนี้ไม่ควรพาคนอื่นเข้ามาในบ้านนะคะ การเงิน ดวงการเงินช่วงนี้ของคุณไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ อย่าให้ใครหยิบยืมเงิน โอกาสที่คุณจะไม่รับเงินคืนมีสูงมาก การงาน หากคุณกำลังทำงานทางด้านราชการ ให้ระวังเรื่องการขยับขยายตำแหน่งหน้าที่การงาน อาจจะมีคนที่ไม่พอใจคุณอยู่ ส่วนงานที่มีความเร่งด่วนกดดัน ช่วงนี้มีโอกาสที่ต้องใช้ความรับผิดชอบสูงมากค่ะ ความรัก ความรักของคนที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้ ควรระมัดระวังเรื่องคำพูดของคุณเองให้ดี เพราะอาจจะทำให้มีปากมีเสียงกับคนรักของคุณได้ ขอให้คุณโปรดเอาอกเอาใจ ดูแลใส่ใจ หมั่นเติมความรักความหวานให้กับคนรักของคุณอยู่เสมอ ดวงความรักของคนโสดช่วงนี้ คนโสดมีเกณฑ์จะได้พบเจอกับความรักใหม่ๆ ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับเพื่อนต่างเพศ ช่วงนี้ดวงความรักของคุณกำลังเด่นกำลังดังเลยค่ะ แต่ระวังแฟนเก่าของคุณจะกลับมาขอคุณคืนดีด้วยนะคะหากคุณชอบหรืออยากติดตามข่าวสารใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ